มีช่องใหม่แล้วนะ ช่อง ที เอฟ Zone อย่าลืมไปกดติดตาม กดกระดิ่ง จะกดละครั้งก็ได้นะ แล้วร่วมเข้าไปพูดคุยในไลฟ์สดได้ทุกวัน ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
นี่เปรตพูดโกหกหลอกลวง รู้กันแล้วใช่ไหมว่า โกหกเนี่ยตกนรกไปต้องกลายเป็นเปรตแบบไหนเพราะฉะนั้น สามคน ตอบคำถามมาดีๆ วันนี้อากาศหนาวมากเมื่อเช้า อาบน้ำกันมาหรือเปล่า ตอบ อ้าว ถึงขั้นนี้ <laughs> ถึงขั้นนี้สงสัยไม่อยากกลายเป็นเปรต ยาย หนีมาทำไมอ่ะ ไอ้ก็ทองดีเองถามอะไรอ่ะยายลำบากใจจะตอบอะลูกถ้าโกหกว่าอาบแล้วยายก็ตกนรกอ่ะแต่ถ้าพูดความจริงว่ายังไม่อาบก็สกปรกเลยนะโรครู้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่น่าถามเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดไผ่โรงวัวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาดูนรก-สวรรค์ ดูเปรตอีกแล้วดูเปรตอีกแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเปรต เดี๋ยวมาไหว้พระกันที่ โบสถ์ร้อยยอดกันก่อน โบสถ์นี้นะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยอดเพราะที่หลังคาโบสถ์เนี่ยจะมียอดเล็กยอดน้อยถ้านับรวมๆกันแล้วนะครับจะได้หนึ่งร้อยยอดพอดีไปไหว้พระกันก่อนที่จะไปดูเปรตกันนะครับ ฟ้าใหม่กับกัดนั่งรออยู่หน้าโบสถ์แล้ว นี่ไงฟ้าใหม่กัดสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับน้อง
พร้อมไหว้พระยังครับ
ๆพร้อมครับ
ไปไปตามมา ฟ้าใหม่ เดี๋ยววันนี้ เราไป นอนลงศพสะเคาะเดาะด้วยนะ สะเดาะเคราะห์ อ๋อสะเดาะเคราะห์ด้วย อันนี้คือ อ๋อต้องใส่เงินใช่ไหม
Okay.
<laughs> ได้ไหม แบงค์นะแบงค์นะ เราเด็ดได้ไหม
ถอนถอน
เด็ดไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระประธานด้านในก่อนนะฟ้าใหม่
ครับผม
แล้วมาติด ปิดทองลูกนิมิต
ครับ
เก้าลูกกัน
ครับผม
ไหว้พระยังครับฟ้าใหม่
ว่าแล้วครับ
ฟ้าใหม่เคยมาวัดไผ่โรงวัวไหมครับ
เคยครับ
อ่ะนานยังครับ
นานแล้วตอนเล็กๆเด็กๆนู่นเลยครับ
เอามาใครครับ
มากับครอบครัวตายายอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อ๋อแสดงว่าจำไม่ได้แล้วสิสวรรค์นรกที่นี่เป็นยังไง
จำไม่ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันครับเดี๋ยวไปปิดทองลูกนิมิตเก้าลูกก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
เออฟ้าใหม่ พ่อออกมาข้างนอกนี่นกเต็มเลยอ่ะ
ครับ
เพราะว่าพ่อเหยียบขี้นกแน่ <laughs> เพราะว่าพ่อเหยียบขี้นกอ่ะ ในโบสถ์นี้นะครับมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา สวยงามมาก ทุกด้านของผนังเลยนะครับ หันให้ดูรอบๆเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพกุมารนะครับ ชูชกทูลขอสองกุมารพระเวสสันดรประทานให้ นี่ไง ชูชกมาทูลขอสองกุมารนะครับ ทั้งหมดเก้าลูกนะครับ พ่อใหม่ ครับ พ่ออายุมากขึ้นทุกวันแล้วพ่อไม่รู้จะ เป็นทองดีได้อีกนานแค่ไหน ต่อไปพ่อใหม่ต้องเป็นทองดีให้พ่อนะ ลองหน่อยได้ปะ
อ่าได้ครับ
ลองหน่อยนะโอเค เดี๋ยวพ่อพูดทองดีมาแล้วพ่อใหม่ต้อง เนี่ยท่าพ่อปกติท่าพ่ออย่างเงี้ยพ่อใหม่เคยเห็นใช่ปะ เออพ่อใหม่คิดท่าเองนะ ขอเอาฮาฮานะเดี๋ยวเดี๋ยวดูหุ่นกัน <laughs> อ๋อได้ได้อยู่นะพ่อใหม่เอาเตรียมตัว สามสี่ทองดีมาแล้ว เอ้ยเอาใหม่ท่าอื่น เด็กๆทองดีมาแล้ว และนี่คือเมืองนรกภูมิ ซึ่งวันนี้นอกจาก อากาศจะหนาวแล้วนะครับ ลมยังแรงด้วย เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับเด็กๆนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเมืองนรกกัน มาแล้วนะครับเมืองนรกภูมิซึ่งเขากำลัง ปรับปรุงอยู่เยอะเลยนะครับ แต่เปรตก็ยังอยู่นะครับเปรตสองตน ยืนสูงเสียดฟ้านะสูงกว่ายอดต้นตาลนะครับ ยังอยู่ อ้าว นั่นยายใช่ไหมน่ะ เออดิ เอายายมาด้วยเหรอเอามาที่เองไม่สนใจยายเลยนะวันเนี้ยน่ะมาเจอฟ้าใหม่นะแหมทำไม่สนใจยายเลยเออไม่ต้องสนใจยายหรอกคลิปเนี้ยต่างคนต่างเดิน อ้าวต่างคนต่างกลับด้วยไหมยายไม่ได้ที่ยายไม่มีรถอะยังไงก็ติดรถกลับไปด้วยก็แล้วกันนะลูกนะ เดี๋ยวขอยายเดินดูก่อน ไม่ต้องสนใจยายหรอกเองต้องไปของเองนะล่ะไปไม่ต้องสนใจยายไม่ต้องมาตามถ่ายยายหรอก หนาวอะครับฟ้าใหม่ หนาวแล้วตอนนี้ร้อนแล้วเนี่ย
ครับ
ที่ฟ้าใหม่บอกว่าเคยมาวัดไผ่โรงวัวแล้ว ได้เคยมาโซนนรกอย่างนี้ไหมครับ
น่าจะเคยยายเคยเล่าให้ฟังแต่จำไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ ทองดี ยายสงสัยมากเลยลูกว่า ไปทำบาปอีท่าไหนถึงตกนรกออกมาแล้ว กลายเป็นแบบเนี้ย มีขาแล้วก็มีหัวเลยเดี๋ยวมาเริ่มเริ่มเลย <laughs> จะสงสารหรือขำดีอะลูกไม่มีตัวลูกดูสิ เออก็แปลกดีเนาะ ขาแล้วก็หัวเลย ยายว่าประหยัดดีนะลูกนะแบบเนี้ยไม่ต้องซื้อเสื้อใส่อะลูกใส่กางเกงอย่างเดียวแล้วก็มาหัวเลยเออ โปรดนรก อทินนาทานข้อสอง และนี่ก็คือเปรตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าใหม่ป้าใหม่พยายามเอามือปิดอะไรปิดโป๊ใช่ไหม
ครับ
เปรตโป๊อ๋อ เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์นะครับปิดไว้ก่อนปิดอวัยวะเปรตก่อน ปิดป้าใหม่มันโผล่มาปั๊บมา
ต้องเซ็นเซอร์เอา
อันเนี้ยนี่เป็นยมบาล
นี่นี่
ที่เราไปดูหลายๆวัด
ครับ
เขาจะทำออกมาไม่ค่อยเหมือนกันนะครับฟ้าใหม่เนาะ
<laughs> ทำไมมีสีทองด้วย
ก็ก็คงเพราะว่าคนปั้นเขาคงไม่เคยไปเห็นไง ไม่เคยไปเห็นจริงๆอ่ะ
ครับ
ว่ายมบาล จริงๆเป็นยังไงไง
มาน้องกายน้องกายไม่กลัวน้องกายบอกแล้วค่ะ น้องกายจับมั่งน้องกายจับมั่ง อันนี้เปรตฆ่าสัตว์ผิดศีลข้อที่หนึ่งครับ
อืม อันนี้ใช่ไหมเปรตฆ่าสัตว์
ครับ
แล้วเขาจับทำอะไรบีบหัวเลยนะ โอ้ บีบหัวแบนเลย เมื่อกี้พาไปดูนรกกระภูมิกันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะ ใครยังอยากดูต่อนะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาดูดีไหม
ดีครับ
เพราะว่านอกจากโซนนรกที่ยังเหลือแล้วนะครับยังมีสวรรค์ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูกัน โอเคคลิปนี้ไปพักก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับเด็กๆไปเราเข้าไปดูต่อ
ครับ